เลยนะ ถ้าเข้าใจนะแล้วก็หัดฝึกหัดอะไรต่างเนี่ยอย่างที่ผมสอนเนี่ย ผมว่ามาเป็นอาจารย์สอนผมได้ต่อไปนะตัวตายตัวแทนได้เลย นะครับ เอาละครับเรามาดูดวงต่อไปนะ ช้าๆได้พระเล่มงามผู้ที่จบหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเหลือกี่ดวงเนี่ยเหลือตั้ง7-8 ดวง <laughs> นะครับต่อไปพรุ่งนี้ถ้าไปทันก็ลุยกันอย่างเดียวนะฮะไม่รอใครแล้วใครมาสายไม่ชุดไม่รอแล้วนะ พรุ่งนี้ผมไม่รอใครแล้วนะฮะ เอาละครับ เรามาดูนะครับเรามาดูดวงผู้หญิงคนนี้อายุ35อันนี้ไม่ตายฮะไม่ตาย แล้วดูซิว่าทำไมถึงไม่ตาย หรืออะไรถึงเหนียว ต้องกระแสมรณะหรือเปล่า หรือดวงพื้นดวงเขาไม่ถึงฆาตเขาไม่ต้องตายอาจจะไม่ตายโหง เราดูหลายๆอย่างประกอบนะครับนักศึกษาครับ นะเพราะนั้น อายุ35ฮะถูกจากรถจักรยานยนต์คุณก็รู้นะมันซิ่งนะโอ้ผมบอกให้คุณฟังนะ ผมไปเมืองไทยเนี่ยเวลาเขาขับรถเนี่ยเดินทางถนนถึงผมกลัวสุดคือรถจักรยานยนต์นะมอเตอร์ไซค์ฮะ ผมเดาใจยังไม่ถูกอะฮะ <laughs> ว่ามันจะมามันจะไป มันจะมาทางไหนจะไปทางไหนฮะ ผม รู้ไม่ถูกฮะถ้าผมจะถูกรถชนนะฮะผมว่าไอ้รถที่มันชนผมคันแรกคือไอ้จักรยานยนต์นี่แหละครับมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ หลวงปู่หลวงพ่อก็ช่วยๆหน่อยและการเวลาข้ามถนน <laughs> ที่เมืองไทยนะไปเที่ยวนี้นะครับ อ้าวเรามาดูนะครับ มาดู อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อเราจะมานั่งดู ถ้าเราจะอ่านนะเอาเรามาดูเปรียบเทียบดวงคนที่ ไม่จะตามไม่ถึงคาดผมไม่รู้นะเขาจะตายโหงหรือเปล่านะเพราะว่าเขาอายุ35เขาอาจจะไม่ คืออย่างนี้เราวิเคราะห์ไม่ได้นะผมไม่วิเคราะห์ดีกว่าเสียเวลานะฮะ ไม่วิเคราะห์ดีกว่านะเพราะเราพูดยากใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะ35กันไม่เป็นไรแต่45หรือ44ก็อาจจะตายก็ได้ ตายโหงก็ได้นะฮะคนเราเนี่ยไม่ใช่จะเป็นครั้งเดียวชีวิตเมื่อไหร่และคราวนี้อาจจะไม่ใช่รถจักรยานยนต์อาจจะเป็นรถ10 ล้อก็ได้ใครไม่รู้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้นะครับทีเราจะเพิ่งวิเคราะห์เลยเอาไปง่ายว่าดวงตาดวงนี้เนี่ย ทำไมวันนี้เขาถึงยังไม่ถึงคาด หรือเพราะอะไรยังไงเรามาดูสิครับนะ เรามาดูก็เหมือนกันฮะลัคนาคนเราเนี่ยมันจะมีโชคร้ายเจออุบัติเหตุร้ายแรงในชีวิตเนี่ยถูกชนแล้วก็สลบเนี่ยถือเป็นเหตุร้ายแรงในชีวิตนะฮะ ครั้งหนึ่งชีวิตเนี่ย ดวงชะตาลัคนาไม่ต้องโดยดาวมีดาวมรณะหรือดาวอังคารมาทำมุมตรีโกณถึงหรือมาทำมุมสัมพันธ์นะ เพราะนั้นเราจะเห็นปุ๊บเนี่ยดวงชะตาดวงนี้เนี่ย นะครับ ลัคนาคือดาวมฤตยูลัคนาอยู่ในราศีอะไรฮะเดี๋ยวพื้นดวงเนี่ยลัคนาราศีกุม ใช่ไหมราศีกุมมีดาวมฤตยูเป็นดาวเจ้าเรือนรักใช่ไหมครับนะครับแล้วก็มีดาวอะไรครับมีดาว พุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับพุธเจ้าเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยนะฮะว่า ดาวมฤตยูซึ่งดาวเจ้าเรือนรักเนี่ย ดูที่ดีนะฮะลัคนาไม่ต้องกระแสดาวมรณะทั้งสิ้น แม้กระทั่งเนปจูนก็ไม่ต้อง อังคารก็ไม่ต้องนะนักศึกษาดูนะฮะ พุธก็ไม่ต้องถูกไหมจุดที่เป็นลัคนา ต้องกระแสดาวมรณะฮะไม่ต้องเลยนะ ใช่ไหมครับ คำว่าต้องกระแสดาวมรณะคือมากุมไหมมาเดินนำหน้าไหมมาตรีโกณไหม มาโยกหน้าโยกหลังไหม ใช่ป่ะครับมาเล็งไหม นะครับแต่ที่เผอิญมันมีเนปจูนมาเล็งลัคนาแต่ผมบอกว่าจุดเล็งเนี่ยผมต้องบอกว่าจุดเล็งบางทีมันเป็นจุดที่ผ่อนปลนบางทีมันก็ จะนับก็ได้ไม่นับก็ได้ผม บอกว่านับไม่นับล่ะถ้านับก็คือโดนดาวเนปจูนเล็งตัวเดียว ใช่ไหมฮะจุดนี้นะฮะ นะครับตรงนั้นไม่มีนะฮะ ไม่มีเอาจะเห็นนะครับโอเค พูดง่ายคือลัคนาเนี่ยจริงๆแล้วแทบจะไม่โดนอะไรเลยโดนแค่ดาวเนปจูนตัวเดียวก็ได้อะนะ อ้าวเรามาดูดาวมฤตยูเจ้าเรือนรักเลยครับโอ้โห นะครับมฤตยูเจ้าเรือนรักนี่โดนกี่เด้งเนี่ยฮะ นะครับ โดนพุธ มรณะแท้ๆเลยนะ เจ้าเรือนมรณะแท้ๆเลยตีโกนถึง เห็นไหมครับ โดนอังคารนะฮะ ดาวคาดคู่อุบัติเหตุโยกหน้า เห็นไหมครับ นะ ครับอันนี้ แล้วก็ จุดสำคัญอีกจุดนึงที่เรามองไม่ที่เรามองจะมองข้ามไปนะฮะ คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ที่เราวินาศนะนะฮะซึ่งมาตรีโกณไอ้คำว่าดาววินาศนะมาตรีโกณเสริมนะกับดาว มรณะดาวมฤตยู มรณะก็เหมือนถึงอังคารนะฮะ คือลักษณะคำวินาศนะและเป็นดาวทุกโทษอย่างเงี้ยนะมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบที่แบบว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับเกิดขึ้นได้เพราะจากดาวเสาร์เนี่ยนะเนื่องจากดาวเสาร์เองมันก็มีความหมาย ที่บอกว่าเป็น กับดาวมกรรมกำเนิดใช่ไหมฮะ ที่เรารู้ว่านะดาวเสาร์ดาวแบล็คคัสดาวพลูโตใช่ไหมฮะเป็นจุดที่ตั้งกรรมกำเนิดใช่ไหมครับนะเราจะเห็นนะไม่ว่าอันนี้ดาวเสาร์เองนะครับก็ต้องกระแส นะครับดาวพุธมรณะพลูโตเองที่เป็นดาวมกรรมกำเนิดก็ต้องกระแสดาวมรณะสุขเลยแบบหน้าแบล็คคัสเองเห็นไหมฮะ แต่ไอ้จุดนี้คือจุดวิดาประกอบเข้าใจได้เข้าใจไหมฮะคือความหนักเบาเนี่ยมันโดนอ่ะถามว่าโดนมรณะไหมมันก็โดนไม่งั้นไม่ถึงก็สลบเหรอฮะ ชนแรงน่ะสลบล้มหัวฟาดพื้นเนี่ย อาจจะไม่ตายอาจจะ เป็นเจ้าหญิงนิทราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เราไม่รู้ข้อมูลอื่นนะเราไม่รู้นะฮะแสดงว่าเขาก็เพราะคำมรณะไม่ใช่เป็นคนตายไปมรณะมันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะหนึ่งจากสถานะหนึ่งอย่างคนปกติธรรมดาสลบไปอย่างเงี้ยหมดสถานะหมดสภาพใช่ไหมฮะทำอะไรไม่ได้เหมือนคนตายนะ คนสลบก็เหมือนคนตายนะ เพียงแต่ตายแล้วฟื้นนั่นเองสลบฟื้นได้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าตายแล้วฟื้นได้กันนะยากมากนะ โรงพยาบาล อาจว่าขอโทษทีเอาตัวมาผิดมาส่งคืน <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นะครับ เอาเรามาดูนะครับเรามาดูต่อนะครับเพราะเราจะเห็นง่ายๆครับลัคนาจริงๆไม่ได้โดนอะไรจังๆอ่ะ คือไม่ต้องกระแสดาวมรณะจังๆเหมือนไอ้ดวงผู้หญิงตายอายุ8 ขวบเมื่อกี้เห็นไหมฮะ แปลกนะ ส่วนดาวเกตเพราะลัคนาไม่โดนปุ๊บอังคารไม่โดนเงี้ยเราไม่ต้องมาดูดาวเกตยุสั้นยุยืนแล้วครับไม่ต้องดูนะฮะ ไม่จำเป็นต้องดูนะครับเพราะถ้าเผื่อไม่ต้องกระแสดาวมรณะไม่ต้องอะไรไม่ต้องดูดาวเกตนะครับ แต่ถ้าเผื่อต้องกระแสดาวมากๆอย่างเงี้ยต้องดูดาวเกตด้วยจะอายุสั้นไหม ใช่ไหมครับนะฮะอันนี้สำคัญนะจุดพิจารณาคุณยุสั้นยุยืนนะฮะนะครับสมมติง่ายๆคือ35นี่ก็ จะถามว่าอายุยืนไหมก็ยังพูดไม่ได้ใช่ไหมแค่35ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังคนอายุ80ถูกรถชนตายได้ใช่ไหม เพราะนั้นบางทีเนี่ย การอายุสั้นยุยืนการดูอุบัติเหตุอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาเรียนกันฮะเรามาเรียนหลักเกณฑ์กันอย่างชัวร์ๆเลยนะฮะแล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนจริงๆเป็นหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวอย่างมากมายเลยนะฮะในภพที่8นะภพมรณะ เราค่อยๆคุยกันนะในเทอมหน้านะฮะ เทอมนี้เอาไว้ แต่เพื่อเรื่องลัคนาก่อนนะเอาละครับจุดต่อไปที่เราลองพิจารณานะครับ มุดเราเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้นะว่าเราบอก แต่เราเห็นนะเราเห็นอังคารตัวอุบัติเหตุเนี่ยอยู่ในภพพันธุ ใช่ไหมฮะ อยู่ภพพันธุ แล้วดาวแบ็คคัสเจ้าเรือนพันธุอยู่ภพอริคุมรณะอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นพื้นดวงทั่วไปนะฮะ นะกุมกระดาวมรณะโทษทีนะกุมกระดาวพุธมรณะ ถ้าเราเห็นดวงทั่วไปเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ต้องระวังอุบัติเหตุการเดินทางรถยนต์ยานพาหนะหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราต้องเตือนเท่านั้นนะฮะ แต่จะถึงเป็นถึงตายหรือไม่เนี่ยบางทีเราอย่าเพิ่งไปทายนะครับอย่าเพิ่งไปทายเพราะเราไม่เห็นว่าดวงชะตาสิ่งคาดขนาดมันต้องเป็นต้องตายเพราะเราดูพื้นดวงเราไม่ต้องกระแสดาวนะขนาดนั้นก็จะถามเราก็ได้อาจารย์นะหรือถูกรถชนหนักๆเนี่ยอุบัติเหตุหนักๆในชีวิตเนี่ยแล้วถึงจะถึงตายไหมถ้าเขาถามอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดูต้องกระแสดาวมรณะรอบแค่ไหนดวงชะตาเขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับอายุสั้นไหมอะไรไหม นะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่เราก็เห็นปุ๊บเราก็ทายเขา นะครับ ยิ่งเพอจังหวะที่เข้ามาดูเนี่ยใกล้ๆกันถ้าจะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเราเห็นดาวจรนี่ปุ๊บเราสามารถบอกเขาเลยพอดูดาวจรปีนี้ลัคนาจรปีนี้ปุ๊บอุ๊ยตายแล้ว คุณครับ ลัคนาจรคนตกทุกข์ทุกลาภะเนี่ยนะฮะ ตกทุกข์ลาภะเนี่ยทำให้ดาวเนปจูนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุลัคนาจรเนี่ย นะเรือนพันธุลัคนาจร นะครับ อยู่ในภพสุภาก็จริงฮะ นะแต่ มันกุมกับดาวเกตนะเกตนี่คือตัววิเพศนะตัวแบบว่าตัวที่แบบว่าไม่ค่อยดีอะเกตกุมกับดาวเกตนะฮะกุมกับดาวเกต เจ้าเรือนอาริอาจจะมีปัญหานะครับปัญหากับศัตรูเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยก็มา ทำร้ายทำอันตราย นะฮะเสร็จแล้วมันไม่ใช่เท่านั้นนะมันถูกแบบเคาะเบียนอย่างยับเยินอย่างเงี้ย นอกจากเกตกุมเนี่ยมีนะยังมีดาวเสาร์มีดาวราหูอังคารกากบาทอย่างเงี้ยมีมฤตยูมหอกทิ่มแทงอย่างเงี้ย นะพลูโตโยกหลังอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมฮะ นะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราเห็นแค่บาปเคราะห์อย่างเงี้ยเราบอกเขาว่าปีนี้ไม่ค่อยดีนะต้องระวังนะครับนอกจากนั้นแล้วคงมาดู พอมาวางดูจุดลัคนาจรเพราะว่าถูกรถชนอะไรเนี่ยมันต้องกับตัวเองใช่ไหมลัคนาจรถูกเบียนไหมลัคนาจรมีดาวจันทร์มรณะนะฮะโอ้โหพื้นเดิมเนี่ย กลุ่มลัคนาจรปีนี้ ไม่ดีนะ เป็นตายเท่ากันนะ ทายเขาได้เลยนะครับออกเป็นตายเท่ากัน นะฮะเพราะว่าสลบไม่เป็นตายเท่ากันนะคุณรู้ไหมฮะ พอหัววาดพื้นเนี่ยคุณจะรู้ไหมคุณสลบไปเนี่ยแน่นอนฮะถูกมอเตอร์ไซค์ชนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะล้มแล้วหัวฟาดพื้นมันสลบ แล้วคุณล้มพื้นสลบเนี่ยถ้าเผื่อเลือดคั่งในสมองฮะ เป็นตายเท่ากันนะฮะ นะครับไม่ตายก็เป็นสิ่งนิทาอะไรเงี้ยเราผมไม่รู้ข้อมูลอื่นๆนะ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลอื่นเพราะผมทายได้เท่านี้ นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมมรณะต้องกระแสดาวมรณะอีกนะ นะครับ จอดแล้วเป็นไงฮะถูกบาปเคราะห์เบียนไหม แน่นอนเลยครับบาปเคราะห์นะมีดาวอะไรครับมีดาวพลูโตมะเร็งมีมฤตยูกากบาท เห็นไหมฮะ มีดาว อังคารดาวราหู ใช่ไหมครับมีดาว พุธเจ้าเรือนอริ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะฮะไอ้จุดนี้ขอโทษทีนะมีดาวอังคาร มีดาวราหูมีดาวแบ็คคัต ขอโทษทีนะว่าผิดนะ ว่าดาวแบ็คคัตนะเจ้าเรือนอริของลัคนาจรนะครับ ทำมุมไปหอกทิ่มแทง ใช่ไหมครับ นะครับ มีดาวเนปจูนดาวเกตตรีโกณถึง นะอย่างนี้แสดงว่าลัคนาจรปีนั้นเนี่ยไม่ดีเลยทายไปนะระวังอุบัติเหตุกับรถยนต์นะอุบัติเหตุกับทางรถยนต์รู้ได้ไงดูดาวพุธสิ นะเห็นดาวพุธนะฮะเกี่ยวกับรถยนต์ยานพาหนะอยู่ในภพมรณะได้ไหมฮะ พุธถูกเบียนไหมแน่นอนฮะ พุธถูกเบียนเช่นเดียวกันครับเพราะพุธเองก็นะครับ พุธเนี่ยนะฮะ เป็นดาวมรณะนะฮะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่อริใช่ไหมฮะแล้วพุธเองก็ถูกเบียนนะฮะถูกแม้ถูกบีบเห็นไหมบีบหน้าบีบหลัง เห็นไหมครับนะฮะ ถูก ดาวจันทร์เจ้าเรือนมรณะทำหอกทิ่มแทง ใช่ไหมครับนะถูก มฤตยูตรีโกณ ราหู เสาตรีโกณอีกจุดหนึ่งนะราหูอังคารโยกหลังนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเงี้ยเราน่าเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์การเดินทางระวังนะแล้วก็ต้องบอกเขา นะครับ บอกได้ไหมว่าเป็นจักรยานสองล้อด้วย คุณรู้จักบอกได้ไหมฮะ เฮ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไปห่างนะโอ้โหรู้ตาทิพย์เฮ้ยระวังมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ต้องระวังรถเบนซ์จะมาเถอะไม่ชนแน่ๆมอเตอร์ไซค์แหละตัวชนเลยดูได้ไหมฮะคุณดูสัก
ดูไม่เป็นฮะอาจารย์
อาจารย์หมีดูได้ไหม เขาไม่เห็นเลขสองเหรอเลขสองอาจจะเป็นสองล้อก็ได้นะ ถ้าเลขสี่เป็นสี่ล้อไง <laughs> ดูได้ไหมฮะ
อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
ถามก่อนคุณคิดอย่างผมคิดไหมล่ะคุณคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ไหมเอ้าถ้าสองล้อก็ดูจากเลขสองไงอาจารย์ไม่ยากเลยถ้าสี่ล้อก็ดูจากเลขสี่
ครับ
ไอ้สองก็เป็นพาหนะเหมือนกันเนี่ยไอ้สี่ก็เป็นพาหนะเหมือนกันใช่ไหม เหมือน
ใช่
กัน เอาละสิ แล้วไอ้สองมรณะมาทับลัคนาจรก็น่าจะเป็นเลขสองนะอาจารย์สองล้อชัวร์เลยไม่มั่วนิ่ม
สองมรณะครับ
ดูไม่ได้ครับ <laughs> ดูไม่ได้เชื่อผมนะฮะ ผมก็เป็นคนที่ช่างคิดนะ ช่างคิดนะฮะใครดูได้บอกผมนะผมสมัครตัวเป็นลูกศิษย์ <laughs> ดูไม่ได้ครับดูไม่ได้ นะ เพราะจริงๆแล้วตัวที่ปัญญาพาหนะคือเลขสี่นะฮะเลขสี่ไม่ใช่เลขสองนะ รักษาครับพุธเนี่ยคือยานพาหนะคือเลขสี่การติดต่อสื่อสารการเดินทางเลขสี่ เพราะนั้นจะดูว่าไอ้ยานพาหนะเป็นยานพาหนะอะไรเนี่ยผมดูไม่ได้นะฮะเป็นอาทิตย์หรือเปล่าเป็นศุกร์หรือเปล่าเป็นแบล็คคัสหรือเปล่าเป็นเนปจูนหรือเปล่าเป็นเกตหรือเปล่าคุณเห็นไหมเป็นมฤตยูหรือเป็นเสาร์อะมันที่มันสำคัญกับไอ้ดาวพุธเนี่ย ผมดูไม่ได้เลย <laughs> ใครดูได้บอกนะ เห็นไหมฮะนักศึกษาเห็นไหมฮะดูไม่ได้นะ เดาก็ไม่ได้มองไม่ออกนะว่าเป็นรถอะไรที่มาชน แต่รู้เป็นรถนะระวังรถนะรถแน่นอนฮะไม่ใช่เรือแน่ฮะ อันนี้เป็นรถนะ ที่รู้เป็นรถเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คนธาตุดินทั้งนั้นเลยที่มาเนี่ย นะ อาทิตย์ไฟใช่ไหมบวกใช่ไหมฮะ แบ็คคัสดินก็บวก ใช่ไหมฮะ มันมีดาวศุกร์ที่ธาตุลมลบอย่างหนึ่งไม่เป็นไรฮะ ไอ้ธาตุลบธาตุลมนี่หมายถึงความเร็วก็ได้นะมอเตอร์ไซค์มันเร็วใช่ไหม ปุ๊บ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 ใช่ไหมฮะรถอยู่นะเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ใช่ไหมอันนี้ดูออกไหมเสาเนี่ยก็เป็นดินใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ มีเนปจูนที่เป็นน้ำอยู่ตัวเดียว แล้วก็มีเกตกระหลบใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนกระโหลก
ใครเปิดไมค์ใครเปิดไมค์ คราวนี้ปิดครับปิดไมค์ครับเข้ามาปิดไมค์ด้วย ก็ได้ปิดไมค์เลยครับเข้ามาแล้วปิดไมค์เลยครับหลุดออกไปแล้วเข้ามาปิดไมค์เลยครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะซ้อนออกมานะครับเพราะฉะนั้นสุดง่ายๆมาเราก็สามารถดูได้ว่าเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ นะแต่จะบอกว่ากี่ล้อเนี่ยโห ใส่ลำบากครับ ใส่ลำบากนะดูไม่ได้นะครับ เอาละครับต่อไปนะครับเรามาดูต่อนะครับเรามาตรงไหนบ้างฮะตอนที่ถึง ถูกจักรยานรถยนต์ดูดาวจรกระทบดาวเดิมถูกไหมนักศึกษาครับ ดูดาวจรกระทบดาวเดิม เราจะเห็นดาวเดิมที่เราดูนี่คือลัคนาใช่ไหมลัคนาพุทธเดิมถูกโอ้โห พอเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างนี้อุบัติเหตุแน่ๆเลยครับเพราะอังคารเจ้าอุบัติเหตุ นะ ตีโกนถึงฮะเนปจูนนี่ก็มีส่วนช่วยนะฮะ ความจริงคู่นี้น่าเป็นเหตุทางน้ำนะ แต่เผอิญพื้นดวงเขาอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางบกก็ได้นะฮะ ก็เลยอันนี้นะครับเนปจูนกับอังคารนะฮะตีโกนถึง นะครับเกตตีโกนถึงเห็นชัดเลยครับเป็นเรื่องคือท่าน ดวงชะตาดวงใดก็ตามแต่นะครับถ้ามีดาวอังคารนะครับ จรมาทับจรเดินนำหน้าจรมาตีโกนโยกหน้าโยกหลังอะไรเงี้ย โยกหลังจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ตีโกนจรมาทับนำหน้าเงี้ย อันนี้คือจุดที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นะ แล้วอุบัติเหตุที่ว่าเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเกิดจากตัวเราเสมอไปคนอื่นทำให้เกิดได้ นะเขาจะต้องกระแสดาวอุบัติเหตุนะฮะ อันนี้ต้องระวังหรือดาวคาดอะไรเงี้ยอย่างเนปจูนเนี่ยยังไม่ถึงจัดว่าเป็นดาวอุบัติเหตุนะแต่เป็นดาวคาด นะครับอาจถึงเป็นถึงตายได้นะครับแต่อังคารเนี่ยคือตัวอุบัติเหตุฟันธงไปเลยฮะ อุบัติเหตุ นะครับยิ่งมฤตยูมะเร็งอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเสริมกันไหม มฤตยูกับอังคารคู่อุบัติเหตุอีกตัวตีโกนอีกตัวมะเร็งเงี้ยแล้วสองตัวโยกหน้าโยกหลังกันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ต้องอุบัติเหตุนะครับยิ่งอะไรฮะบาปเคราะห์มาทำมุมให้โทษลัคนาอย่างเงี้ยหลายๆดวงเนี่ยเช่นมะเร็งเงี้ยฮะมาตีโกนหลายๆดวงไหมมีดาวอะไรฮะโอ้ยมีดาวพลูโตดาวราหูมฤตยูเล็งมีดาวเนปจูนดาวอังคารดาวเกตตีโกนใช่ไหมครับมีเสาโยกหลัง โอ้ มีพุธเป็นเกษตรเดิมนะฮะดาวทำบุญหอกทิ่มแทง นะครับ มีดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ที่เป็นเจ้าเรือนอริใช่ไหมฮะทำบุญไปหอกทิ่มแทงอยู่ด้วย อย่างนี้นะครับถ้างี้ก็แสดงว่าดวงเขาไม่ค่อยดีแล้วฮะอย่างนี้อาจจะ แปลกนะอาทิตย์เจ้าเรือนรักเจ้าเรือนปัตตนิอยู่มรณะ นะครับเสร็จแล้วนะครับนักศึกษาครับมีดาวบาปเคราะห์รวมทั้งดาวศุกร์เลยนะฮะปัตตนิด้วยอยู่ในภพ ปัตตนิคือเล็งนะจอมาเล็งลัคนาเดิมด้วยอย่างนี้คุณจะทายว่า คู่ครองหรือเพศตรงข้ามอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนนำอันตรายมาสู่คุณได้ไหม น่าจะถ่ายได้นะเพราะบางทีผลเนี่ยมันไม่ตกกับคู่ครองนะบางทีก็ไม่เป็นปัญหาคู่ครองนะครับเป็นปัญหาไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายให้มาชน เอางี้ดีกว่า 99.90% มั้งผมว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายนะ หรือไม่ใช่อย่างนี้ไม่จะเป็นผู้หญิงก็ขี่เยอะ มอเตอร์ไซค์จ้างผู้หญิงก็มี แต่ฉันเห็นส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่จริงนะผู้ชายจะขี่มอเตอร์ไซค์มากกว่าและยิ่งขี่สวิสวัสดวุบวับวุบวับชนชาวบ้านกันเนี่ย นะครับมอเตอร์ไซค์ผู้ชายนี่แหละครับโดยเฉพาะไอ้รถวินทั้งหลายแหล่นะฮะ ตัวดีเลยนะฮะ นะ เอาละครับเพราะฉะนั้นลัคนาเดิมจะถูกเบียนมากนะครับถูกเบียนมากเลยมาดูพันธุเนี่ยฮะพันธุคือดาวอะไรครับคือดาวแบ็คคัตเป็นไงฮะ โอ้ชัวร์นะอันนี้แบ็คคัตแบ็คคัตเองก็ถึงแม้ไม่มีอะไรดาวจรมาทับนะฮะแต่แบ็คคัตก็มีดาวจรนำหน้าจรมากากบาทเห็นไหมฮะล้อมหน้าล้อมหลังกี่ดวงเนี่ย ตั้งหลายดวงเห็นไหมฮะพลูโตราหูมฤตยู3แล้วนะฮะ ใช่ไหมครับ พุธ4ละ จันทร์5ละที่เดินนะ เนปจูน6อังคาร7เกต8 8ดวงนะฮะ พฤหัสเล็ง9พฤหัสเป็นนิด จรมาเล็ง ใช่แบบครับ เสาร์ จรมุมไปหอกทิ่มแทง ครบไหมฮะ เรียกว่าดาวทุกเกือบทุกดวงเลยฮะ ใช่ไหมฮะ จรทำมุมให้โทษนะฮะ อย่างรุนแรงนะฮะยกเว้นดาวศุกร์เตรียมมั้งที่ไม่ให้โทษ เพราะดาวศุกร์เป็นดาวเรือนพันธุนะไม่เกี่ยวอะไรนะ ใช่ไหม แล้วไม่ได้เป็นปักเป็นนิดเป็นอุดเป็นอะไรใช่ไหมฮะ เพราะสูตรง่ายๆก็คือ นะฮะดูไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย แสดงว่า เกี่ยวกับอุบัติเหตุการเดินทางแน่นอนเกี่ยวกับบ้านพันธุทีนี้มันเป็นการเดินทางก็ดูดาวพุธดาวพุธพื้นดวงเป็นไงเอาตายละพุธพื้นดวงเผอิญอยู่ที่เดียวกับดาวแบ็คคัตด้วยนะฮะ อย่างนี้ถ้าไปทายอุบัติเหตุรถยนต์แล้วไปทายอุบัติเหตุยังไงล่ะฮะ ถูกไหมพื้นดวงกระบอกดาวจรกระบอก นะครับอย่างนี้ต้องระวังนะฮะ ใครเป็นทางสายถามไหมเกี่ยวกับตรงนี้ ไม่มีผมผ่านเลยนะฮะ ใครอธิบายได้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะ ทำไมไม่ถึงตายก็คุณดูสิ เขาไม่ต้องกระแสดาวอะไรมากมายแม้กระทั่ง แม้กระทั่งดาวลัคนาเดิมของเขาเป็นไงฮะ มีดาวกระแสดาวนะมาจอมีดาวแบบเคาะจอมาทับไหมก็หนึ่ง ก็ไม่มี ไม่ต้องกระแสจอมาทับนะเห็นไหม นะไม่มีดาวจอมาทับลัคนาเดิม นะครับเสร็จแล้วกระแสดาวมรณะจริงๆเนี่ยฮะ ทำมุมไปหอกทิ่มแทงนั่นเองนะคือดาวพุธ ใช่ไหมฮะทำไปหอกทิ่มแทงเฉย เราจะสังเกตว่า ลัคนาเดิมไม่มีดาวมาจรมาทับจอมเดินนำหน้าโยกหน้าโยกหลังตรีโกณดาวพุธไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวนะไหมไปอยู่ในจุดที่แค่มาเบียนเฉยให้เดือดร้อนนั่นเองแต่ไม่ต้องกระแสนะครับ มีดาวมฤตยูแม้กระทั่งดาวมฤตยูที่เป็นดาวเจ้าเรือนรักนะฮะที่มีดาวพุธ นะครับดาวพุธเจ้าเรือนมรณะจรมะเร็งเห็นไหมฮะ ในพื้นดวงเห็นไหมทันไหม มฤตยูตัวนี้นะฮะ คือมฤตยูเนี่ยโดนจรมะเร็งฮะแต่บอกว่ามุมเล็งเนี่ยบางทีมันมุมให้โทษเบียนไงมันไม่ใช่ต้องกระแสอย่างเดียวมันเบียนเลยอะ เพราะนั้นมุมเล็งเนี่ยเป็นมุมที่ได้ทั้งสองอย่าง นะครับคือต้องกระแสก็ได้แล้วก็เบียนอีกต่างหาก นะครับเป็นมุมหักล้างต่างหากเขาทำให้เขาถูกรถชนฮะแต่ไปเบียนในจุดของดาวมฤตยู นะฮะ ดังนั้นดาวอังคารล่ะ ดาวอังคารที่เป็นดาวคาดอีกตัวเป็นไง ดาวอังคารจรมาตีโกณถึงลัคนาเดิมใช่ไหมฮะเนปจูนจรตีโกณลัคนาเดิม จุดนี้มันก็เป็นเพียงจุดว่าไม่น่าจะเกตคือผมไม่รู้นะว่าคนที่เขาชนไปเนี่ย ถลบแล้วก็ตายทีหลังหรือเปล่า อันนี้ก็พูดยากนะแต่ในวันดังกล่าวเนี่ยเขาดูถึงว่าจะไม่ใช่ตายคาที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันดูไม่ได้นี่บางที ผมบอกตรงดูไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราวิจารณ์ดวงฮะเราไม่เห็นดวงจริงของเขา แต่ก็ถ้าสลบอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตายเท่ากันนะที่พูดเมื่อกี้เนี่ย